ก็สวัสดีนะครับในการ Delta Review กับการอ่าคลิป fight ผม Buddy Fight ผมคลิปแรกของช่องฮะ
นะครับผมก็จะเป็นฝั่งของ
กับ ไลเท
deck ไลเทปะทะกับ
ดากอนเวิร์
ดากอนเวอร์สายบาร์เดน
บอส
โอเคซับ deck เสร็จแล้วก็เนาะ
อ่านะครับ เปิดจั่วเจ็ดครับผม
ถ้าเล่นเทคผิดประการใดก็ขออภัยนะจ๊ะ
ครับ
เล่นไม่ค่อยเป็น
เจ็ดแล้วก็เกรดหนึ่งเอาละครับ ลูกเต๋าสุ่มสุ่มหมูสุ่มมาสุ่มไก่
โอเค
เดี๋ยวสักครู่
draw อืมคิดยากจัง <laughs> เฮ้ย คิดยากจริงๆเลย โอเค charge and draw จึ๊บ คอ แฟง คอ บัดดี้คอ แล้วก็ต้องใช้เทคเลยเนาะ หรือยัง
อืม
หรืออันนี้มาก่อนนะ
ไปหนึ่ง
อันนี้มันคือเมื่อมีตัวอื่นลงสนาม
เมื่อการไปนี้เข้าสู่สนามเมื่อมีมังกรสุริยันใบอื่น
เออเอ้า ลงผิดเหรอเนี่ย
เออ
เออ ช่างมันเถอะ
แล้วก็ใช้ถึงอันนี้เลย เพราะว่ามันถ้าจะเสิร์ช
ใช่ลดเลย
เออ
เอ้า เล่นเทคผิด ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นค่าประสบการณ์
อืม
นะจ๊ะ และก็จะทำนั้นทำการจ่ายสามเกต บันโซเรดิออส
จะสูบอันนี้เข้าไปได้ไหมมันสูบได้
สูบด้วย สูบด้วย ลืมลืม
ไปนะขออ่านหน่อย
ดูสูบได้ใช่ไหม
หนึ่งใบหรือมากกว่า
สูบเลย
อืม
แล้วก็ลืมใบนี้อีกหนึ่งใบด้วย อ่ะ เซตไว้กัน ลืมตลอดเลยล่ะ แล้วก็แปลงร่าง ไดเฮนชิน สามขีด
หนึ่งสองสาม
จบเทิร์น
draw ชาร์จไปกัน and draw
ไหนขอแบบเสียงไม่ใต้นะ
ไล่ไนท์ทันเดอร์ชาร์จสอง
เสียงไม่ใต้หน่อยดิ
ไล่
เฮ้ย
บรรณาการชาร์จสาม
ไม่รู้อ่ะ <laughs> เฮ้ยอย่างนั้น
จ่ายหนึ่งเลือดและนำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่โซ เซนโฮลีซอสดราก้อนทันเดอร์เอท ลง สกิลโซเฟียซีเคร็ตโอเปอเรชั่น อ่าได้หนึ่งเกตได้หนึ่งเลือด
ได้หนึ่งจั่ว
หนึ่งจั่วต้องมีวัวต่าง
เฮ้ย
จากของเก็บบัดดี้คอ
โอ้เล่นผิดอ่ะ เล่นผิด
อีบัต
อีบัสซื้อ
มีกี่เวิร์วะ
อีบัสอะไรอ่ะ
สาม สามเวิร์สามสามใช่ไหม
จ้ะสาม แปลงร่าง
ไม่แปลงละเล่นอย่างนี้แหละ อาตีเบาโซเล่
ได้หนึ่งเกตหนึ่งเลือด
อ่ะรอบสองกูก็เอา เดฟเท่าไหร่เดฟแปด
เดฟแปด
อันนี้เท่าไหร่วะนี่หก
ตีได้แต่ลดทอนะ สองลดท้องสอง
จบเทิร์น
draw โอเคชาได้ในแชนดรอ
เริ่ม Battle Phase ป่ะ
เริ่ม Battle Phase
หมู
คิวเท่าไหร่
พันเดียว มีโซกัด
เอ้ยเดี๋ยว Battle เริ่ม Battle Phase ไอตัวนี้ทำลาย
อ่ะ โซแตก
อ่า ตี
อ่ะแตก
ตี
ได้หนึ่งเลือด ได้หนึ่ง gauge ได้จั่ววะ ไม่ได้
ตีสองที
หนึ่งสอง
ตีสาม
เหลือห้า
Final Phase และตี
หนึ่งสอง
จบ turn
draw
อุ้ย ลืมนะเนี่ย
Charge and draw โอ้โห มากันถี่ยิบเกินไล่อ่าเป็นนะ มี world ต่างหนึ่ง สอง สาม skill ของใบนี้ เอาการ์ดในมือสู่เข้าสู่ช่อง gauge แล้วก็เพิ่มเลือดหนึ่งหน่วย ถ้ามี world ต่างกันสาม world เอาการ์ดอะไรก็ได้หนึ่งใบขึ้นมือ เอา Knight Thunder ขึ้นมือ ไล่ Knight Thunder skill ของ Knight Thunder เมื่อมีเลือดต่ำกว่าสี่จั่วสองใบ จ่ายสาม gauge station ซาสึกิ skill ซาสึกิ เอาการ์ดสี่ใบจากกองเข้าสู่ soul
Overturn
เดี๋ยวสิ แล้วก็เอาการ์ดสองใบจาก drop เข้าสู่ soul เหมือนกันหนึ่ง
Overkill Overthrow
เดี๋ยว
อะไรจ๊ะ
หนึ่ง
ไม่นะ ไม่นะ
มันตายแน่
ไม่นะ
สองไล่ release หนึ่ง gauge สองเลือดจั่วสองอู้เอาละ เปลี่ยนบัตร่างนี้
จ้ะ กลายเป็น
บัต Overthrow
ไม่นะ
จากนั้นก็
ไม่นะ
จ่ายสาม gauge อ่ะ battle phase นะ
จ้ะ ครับ
จ่ายสาม gauge ทิ้งมือหนึ่งใบ Overthrow
อืมโอประกาศ overthrow นะ ไม่ใช้ไม่ใช้
ใช่
overturn ตัวนี้ใช่ไหม
อันนี้ใช้ตอนไหนก็ได้ในช่วง attack phase อันนี้คือเมื่อเริ่มต้น
เอา
เมื่อเริ่ม
overthrow throw กับ
over
overthrow กับ turn นี่ใช้ได้ทั้งคู่เลยเนี่ย
ใช่ ใช้ได้เธอละครั้ง
โกงอ่ะโกงยังเลย
อ่ะ ครั้งที่หนึ่งตีหกครั้ง
ตีได้หกครั้ง
อือฮึ
ตีไข่
ตีอีนี่
ได้อะไรวะหนึ่งจั่ว
หนึ่งจั่วหนึ่งเลือดหนึ่ง gauge
หนึ่งจั่วหนึ่งเลือดหนึ่งเกต
อ่ะ รอบที่สองอ่ะ กันได้หมดก็เอา
ไม่กัน
อ่ะ รอบที่สามอ่ะ รอบที่สี่สองเลือด รอบที่ห้ารอบที่หกอ่ะสามคีจากนั้นก็ overturn
เฮ้ย แพ้แล้ว
ทิ้งมือหนึ่ง
แพ้แล้ว
อ่ะ <laughs> กลับไปก่อน หนึ่ง
โอร่าไม่มีการการเด็ดสัตว์
ตี สองไอ้นี้แตกก่อน
ตะกี้ลืมลืมเล่นใบนี้
สามตี สี่ตี จบ
อะไรแอคอะไรบอกว่าลืมเล่นใบเนี้ยถ้าไม่งั้นสแตนมาตายแล้วสามสามหน่วยพอดีเป๊ะด้วย
อืม เกม เอาละ เราจะมาให้ไลอ่าเป็นสุ่มอีกรอบฮะ ให้คนที่เล่นมังกรสุริยันสุ่มก่อน
ทำไมต้องทำไมผมต้องสุ่ม
อ๋อ เพราะเมื่อกี้ผมสุ่มไปแล้วไง
ผมไม่อยากสุ่มถ้าสุ่มแล้วมันจะเป็นไก่
บอกเลยว่ามือเน่ามากๆ
มือคืออะไรไม่รู้จักเฮ้ย
อ่ะ สุ่มครับ ใครเริ่มก่อนครับ สุ่ม
แน่นอนครับผมนะว่าต้องเป็นเป็นใครไม่รู้เย้
ผม draw เดี๋ยวขอดูมือก่อน ชาร์จอะไรไปดีวะ
ชาร์จไปเลยชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย
Charge and draw ไล่บรรณาการหนึ่งเลือดหนึ่งเกต แค่นั้น
เออจบยัง
เดี๋ยว
แค่นั้นต้องจบดิ
สามเกตซาสึกิ
เย
หนึ่ง้ สองสามสี่ใกล้ใกล้เฮียไป
เอาไปเลย
อ่า สองนี้
เอาไปเลยเอาไปเลย overturn
หืมหืมไล่จั่วหนึ่ง ลงข้างข่าวสีเหลือง สกิลข้างข่าว ทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งนี่ อ่า ได้
ได้จั่ว
ได้เกตมี ได้จั่ว อืม
สามขี้
อีกรอบหนึ่ง
ได้จั่วได้เกตได้เกตได้จั่วอีเกตได้จั่ว
เดี๋ยว ทิ้งใบนี้ได้เกตได้จั่ว ไล่ ชาร์จสาม
เย่
เราจะมาถมเกตกันสร้างบ้านกันดีกว่า
แล้วก็ตี
จ่ายหนึ่งเกตสองเลือดจั่วสอง
โอ้เสียเวลาชีวิตว่ะ ตี
ลงสเฟีย สกิลสเฟียเอ้ย
ต
ลงนี้
ี
ขออนุญาตที่วางผิดที่นะผม
เนี่ยโกงครับผมนะตอนนี้ไม่ก็โกงลูกดูดู
สกิลสเฟียได้หนึ่งเกตได้หนึ่งเลือดจั่วหนึ่ง
ดูดู
จากนั้น
ต
ลีง
เอ้ยเธอแรกไอ้สัตว์
ได้ได้สามเกตได้สามเลือด
เออนอนไปนอนก่อนนะ
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ <laughs> มันก็จะยาวๆอย่างนี้แหละ อ่ะซาสกิตี สามคิ
อ่ะโอเคตามที่ก็ก็ลดให้ก็ได้
จบเทิร์น
โนนาหน่อยเยี่ยโอเคก็
<laughs> เด็กมันเด็กมันลำไง
จะเดนดอลำไทยเก๊กไงเก๊กไงเราอะงี้งี้เตาปฏิกรณ์หลอมอาฮะ
เดี๋ยวนะขอดู
แล้วก็ buddy call เออเดี๋ยวนะ buddy call เสร็จได้หนึ่ง gauge ด้วย
อืม
call จากเตาปฏิกรณ์แล้วก็ไม่เทคนะ
อือฮึ
ไม่เทคเสร็จก็จ่ายสาม gauge
มันมาอีกแล้ว
ไม่เห็นชินแล้วก็จากนั้นทำการแปลงร่างข้อ
มันมาแล้วสินะ
ใช่มันมาแล้ว
เลือดเลือดสิบสี่เอาคิดเอาแล้วกันจะเจาะเข้าก็มาเชิญครับเดฟห้าพัน
นี่ หนึ่ง
เดฟห้าพัน
ได้หนึ่งตีอะไรอะตีอะไรได้เดฟสองอะตีตัวเนี้ย
เอาไปเลย
แล้วมุดอะ
เอาไปเลย
ไม่สองตัวนี้พาวถึง
อืม
สอง
หนึ่งสอง
สอง
หนึ่งสอง
สาม
หยุด
อะไรหยุดอะไรอ่ะยังสเตย์ได้อีกรอบหยุดอะไรมั่วเปล่าเล่นถูกวะเนี่ยเฮ้ยสาม
อืม หนึ่งสองสาม
เออ final phase และตีอีกสอง
หยุดอยู่แค่นั้นแหละ
จบเกม
จบแล้วนะ
เออจบเกม
draw เดี๋ยวขอดูอะไรไปนึงนะ
เป็นไรครับลูก
Star Wars
เป็นไรลูก
ใช่ draw อู
Star Wars อะไรเป็นสายฟ้า
้
Star Wars ถ้าเป็นสายฟ้านี่เป็นในนั้นนะชื่ออะไรวะ
ฮะ
ชื่ออะไรสายฟ้า
ซีเรียส
ซีเดีย
ไล่บรรณาการ ได้หนึ่ง gauge ได้หนึ่งเลือดจากนั้นมีเวอร์ไปหนึ่งนะนับแป๊บหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
หก
มีห้ามีแค่ห้า
<laughs>
มีสามได้หนึ่งใบจากดับขึ้นมือ
อ่ามีห้า
มีสามก่อนแป๊บหนึ่ง เอาอะไรขึ้นดีนะ เอาไอ้นี่ขึ้น มีห้า ไม่ถึงไอ้เหี้ยไม่ครบใช้หก
เย่ ว้าวยาฮูโว
เอานี่ขึ้นมือ
Overturn
อะไรหนึ่ง gauge สองเลือด
มันก็ overturn
แล้ว เดี๋ยว overturn ยัง
เดี๋ยวมันจะ overthrow ด้วย
สอง gauge <laughs> ขอเวอร์ต่างบ้างเถอะไม่มีแต่ dragon ตอนนี้มีห้ามีห้าตีทำลาย
อ่ะ
แล้วก็ได้มี triple attack อ่ะ ยัดหน้าเหมือนสักทีหนึ่งแล้วทำลายนี่ ก็ทำลายได้หนึ่งครั้งอยู่ดี
ไม่แต่นะบวกเลือดบวกเกต
เออทำลายได้หนึ่งครั้งอยู่ดีตีทำลาย
ก็ทำลายไปเลย
เออ ก็ตี
ทำลายไปเลย
เออทำลายด้วยตีแล้ว
ทำลายไปแล้วไงสองโซ
ไม่ อ๋อสองโซ่ใช่ไหมโอเค
<laughs> เนี่ยจะโกงจะโกงอีกแล้ว
ตีกลางเข้าแล้วก็ทำลายนี่
เออแต่ลดลด
ครั้งที่สาม
damage ก่อนวะ
ก็ลดก่อน
เออไม่เข้าอีก
ก็ไปสิ
ก็ก็เอาแค่นั้นอะ
ก็หนึ่งคี
ก็หนึ่งกีอ่ะ
อ่ะก็สามคีครับ
ก็ก็ไฟโอเวอร์ overturn สามไงลบแล้ว
อืม เดี๋ยว
overturn
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเออใช้ใช้ไป
overturn
overturn ทิ้งซะ
overturn
อ่ะใบที่หนึ่งเซนโฮลี่ซอสลงมาโดยไม่ต้องจ่ายคอร์สเทคไลท์ผลไอ้นี่สองคี
ปิ้วปิ้ว
หนึ่ง
ติว
สอง
ติวติว ติว หมดแล้ว
ไม่ตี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 กลับกลับมา
เอ้า กวนตีนอ่ะ
จบเถิด
กวนตีนอ่ะ ไม่มีการเล่นแล้วไม่นะ
ไม่ตีไม่ตีไม่ตี
สองคี
หนึ่งสอง
สองคี
หนึ่งสอง
final phase สองคี
หนึ่งสอง
จบ turn
ดอ ชาร์จไหม
เฮ้ย
ไม่ชาร์จละกัน
เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ
สองเกต
ไม่นะ
skill ของโทโมโนชิ
เฮ้ยมันเล่นใบนี้ได้ไม่นะหรือบาดเทคไม่นะ
เราจะเอา อ่ะ เราให้ดูนะว่าเราโจทย์ได้อะไรมา
เฮ้ยอย่าเพิ่งจบดิเพื่อนกัน
เอาไปนี้ขึ้นมือ
ไม่นะเล่นลืมเทค
สองใบไว้ใต้กอง
แล้วมันลำนานนอนได้ไหมตีตีกันเลยไม่เล่นเราเล่น
ตีหนึ่งคี อ่ะ อีกสามไปอีดำ
ตาย
อีดำ
นี่ดูสิเล่นได้นะอ่ะไปอ่านให้อ่าน
เออ
มัน stand มังกรสุริยันไม่ได้ stand monster ก็ไอ้นี่มังกรสุริยันถ้า
เออ
stand มาก็ตีไปแล้ว
เออ ก็จริง
เล่นไม่เล่นเทคมั่วไปสองรอบแล้วนะ เล่นอีกรอบเล่นเทคมั่วอีกสักรอบนี่ก็ขาย deck ก็นะครับผมนะสนใจติดต่อซื้อ deck นะฮะในราคาถูกๆนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับเราไม่ขายเพราะว่าเราไม่ขายอยู่แล้วเอ้ย
อืม เดี๋ยว
ปัญญาอ่อน <laughs> ต่อยเหรอ
อ่ะ
สุดยอดไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ
เดี๋ยวขอดูเวลาแป๊บนึงนะแป๊บหนึ่ง
โอ้เรียกว่าเวลานี่แบบว่าถล่มทลายนะครับ
สิบสี่นาทีได้ได้ตาหนึ่ง
F เอฟ ซี ของเรานี่ถล่มทลายมากนะครับจะทลายกำแพงไททันนะฮะพูดอะไร
รอบนี้เราจะให้ใครเริ่มก่อนดีครับ หรือว่าจะสุ่มเหมือนเดิม
เราจะ เราจะให้ ให้มอไซค์ที่มันขับเร็วๆเนี่ยแม่งมาเริ่มก่อนดิใครก็ได้อะไรก็ได้
อ่ะละ สุ่มแล้วกัน คุณสุ่มมั้ง
เฮ้ยผมสุ่มไปแล้วไม่ใช่หรอ
เมื่อกี้ผมกด
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เออ
เฮ้ยอย่าโม้
หก
อย่าโม้
เจ็ด โอ้โห มือเน่า เย็ดเป็ด
อย่าโม้อย่าโม้
คุณก่อน สวยดิ
ดอ ชาร์จอะไรดีวะ อ๋อนี่นี่ชาร์จตัวนี้ชาร์จตัวนี้ เฮ้ยไม้ตายมันไม่ขึ้นวะไอ้นั่นแจ็คอะแจ็คไม่ขึ้นอะ ไม้ตายไม่ขึ้น
ไม่ตายก็ถีบ ไม่ตายสต้อง
และก็ ก็ทำอะไรดี บัตตี้คอ
อือฮึเคยเทคไหม
และก็ ไม่เทค
อืม
สามเกต
มันมาแล้ว มันมาเร็วจังวะ
บัดดี้เทพสุริยัน สองเกตสองเลือดหนึ่งจั่ว
อ่ะเดี๋ยวโบกให้ หนึ่งสอง
หนึ่งจั่วเอื้อ
สงสัยได้โจทย์ได้แต่ขี้สินะ
และก็ และก็ทำการข้อ
บอลอิเมจิน
เฮ้ยที่จริงมันก็ตีไม่ได้เพราะงานมันเสียรอบตีต้องเอานี้ตีเลย
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมต้องเลือกสิบเอ็ด
ใช่ครับ
หนึ่ง สอง สาม
ครับผม
โอเค
หมดครับ
draw ทำไมมันโจทย์ได้แต่ขี้อยู่เนี่ย ชาร์จไปเถอะ draw
แล้วขึ้นมาได้แต่ขี้
เดี๋ยวนะ ไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอเปลืองของหน่อยได้
ไม่นะ
อีบัส
ไม่นะ โอ้เทิร์น
ลงนี่ ทิ้งมือหนึ่ง
ไม่นะ
ชาร์จมีจักรพรรดิสายฟ้าได้จั่ว ลงโซเฟีย skill โซเฟีย Secret Operation ชาร์จ heal จั่ว
ไม่นะ
ไล่ ชาร์จสอง heal สอง ไล่จ่ายหนึ่งเสียสอง
จ้ะ
จั่วสอง
จ้ะ
จากนั้น ติดตั้ง ไล่ บวก power ให้บวก power ให้บัตแล้วก็จั่วหนึ่งใบ
เวอร์ต่างกี่เวอร์แล้วนี่อ่ะ หนึ่ง
สสาม
สองสาม
สามทิ้ง
สี่ห้าหกเจ็ด
เอ้ยไหนๆก็ไหนๆละแปลงร่างไปลูก
ตีเฮ้อะ ตีเฮ้อะไม่ไหวแล้ว
สาม gauge
ง่วงนอน
เอานี้ลงแล้วก็เอาการ์ดสี่ใบจาก drop เข้าสู่ soul หนึ่ง สอง สามไอ้บัสสี่ เฮ้ยเดี๋ยวนี่ นี่ไงเรามีของเล่น เอานี่มา แล้วก็เอาการ์ด ไอ้สี่ใบบนสุดเออหยิบผิด หนึ่งสองสามสี่เกลือทั้งนั้นแล้วก็ สองใบ หนึ่งสอง เดี๋ยวนะ นี่มัน เอาละเราจะมาเริ่ม battle กันเลย
เอ๊ นอนหลับมาตั้งสามปีมันจะเริ่ม battle แล้ว
หนึ่ง สองสาม สี่ มีสี่ world
ทำอะไรได้มั่ง
triple อย่างเดียว
จ้ะ
อ่ะรอบที่หนึ่งไป
triple นะขอ Dragon Shield โล่แห่งมังกรฟ้า
สี่ห้าหกหกใช่ไหม อ่ารอบที่สองตี
Dragon Shield โล่แห่งมังกรสุริยัน
จะจะเอาอีกอะ รอบที่สาม
ไอ้เหี้ย
ตีไอ้นี่
ไม่นะ
แล้วก็
ตีกลางก็ลด damage นะ
โอเวอร์เทิร์
overturn
ไปเลย ใบแรก ผู้ที่เชิญใช้ buddy call
อืมจ้ะ
ไซแตก
ท่าแตก
เดี๋ยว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  เออถูกละ
อืม
เดี๋ยวไอ้นี่ไม่ได้สั่งตี อ่ะมีดับมี double
ตีเข้าเหรอ
หมื่นสองหมื่นสาม
ไม่นะ
รอบสอง
เท่าไหร่
สองคิ เซนโฮลี่
สองคี
มี world ต่างสาม
ลด
world ได้ double กับ penetrate
ลดไปแล้วสองคีอ่ะลดอีกสองลดไปแล้ว
สอง เออ
อีกรอบไหมมัน double ไหม
ใช่
ก็อีกสอง อีกสอง
เออ แล้วก็อีกสอง
อีกสอง
จบ
และก็จั่ว
มัน มัน ถ้ามันไม่ได้การ overthrow มันจะมีแค่ double attack
ว้าว นี่มันสาระชัดๆ
คุณรู้ไหมว่าผมเอามาลงมาทำไม
ก็ไม่รู้ครับ
ผมเป็นคอยากเลยล่ะ แล้วมันลงดอกพอดี
อ๋อ ว้าว นี่มันสุดยอดไปเลย เอาไปครับซะ
มึงมาอีกแล้ว
และก็จากนั้นจ่ายสามเกต
มึงมาอีกแล้ว จะทำลายหรือจะดีดครับ เริ่ม battle จะทำลายจะดีดครับหรือจะลงอะไรมาก่อน
จะไม่เหลืออะไรให้ลงแล้ว
จะทำลายหรือจะดีดครับ
อัน
ทำลายได้ถงมือนะครับ ดีดก็คุณได้เล่นต่อนะครับใน turn หน้า จะทางไหนผมก็มีประโยชน์ทั้งสองทาง
รู้ใช่ รู้ เอาขึ้นมือไป
ขึ้นมือ เฮ้ยเดี๋ยว dungeon กูมีดีดอกปะวะ
ไม่นะ
ไม่มีด้วย เรียบร้อย
สาม
หนึ่งสองสาม
สาม
หยุดอยู่แค่นั้นแหละ
ไม่นะ
ชาร์จคิว
เล่นให้มันสุดเลยละกัน ไปเลยจะแตนวางพิซซ่าแล้วยิงหนึ่งเลย
พิซซ่าพิซซ่ายิงได้ปะ
ถ้าไม่มีมอนเตอร์ช่องกลางแล้วโจมตีอีกสาม
ยกเลิก
จบเธอจบเกม
draw
winner ไม่มีการกัน
charge and draw จากแซนแคสเซิล
ไม่มีการกัน
หนึ่ง gauge สองเลือดจั่วสาม เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม ลงนี่ skill ทิ้งมือหนึ่ง ชาร์จ มีจักรพรรดิได้จั่ว เดี๋ยวก่อน อ่ะ ข้างๆสักตัวไป ทิ้งมือหนึ่ง ชาร์จ จั่ว บัต
ตีเลย
overthrow จ่ายสาม gauge
สามไอ้นี่ตีตัวเดียวก็ตายแล้วนะซัตสึกินะ
มาลดทอน
เออก็ตีตีเรื่อยๆก็ตายแล้ว
อ่ะหกทีนะครับผมหนึ่งที อ่ะสองที อ่ะสามที อ่ะสี่ที อ่ะห้าที อ่ะหกที อีกสามคีอีกหนึ่งคีจบ บัตเอ็กลิงเปิดสาม หนึ่งใบขึ้นมือสองใบเข้า gauge heal หนึ่ง <laughs> นี่คุณจะลดเลือดตัวเองให้ถึงระดับไหนครับลบหนึ่งร้อยเหรอครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่เหลือการ์ดกันเอ้ย มีใบเดียว
แล้วทำไม เอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มัน
สามเกตเพื่อน
อ๋อ สังเกตเหรอ
ครับเพื่อน
การเข้าโซแม่งห่วยแตกบอลลมแบบตกชิบหาย
เธอแรกลืมเทคเธอสองลืมเทคเธอสามไม่มีของเล่น
ก็ตามตามที่มันนะผมว่าไลเทมันก็คือ deck meta นะผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็
นะครับผมนะ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมากระทืบไลเทโชว์ด้วย deck เดิมนะฮะผมนะถ้าใครมาติดตาม
ผมไม่เล่นไลเทแล้วผมไปเล่น deck อื่น
ถ้าเขาจะก้าวไลเทมาผมก็จะมาตบเขาด้วย deck เดิมนะครับผมนะก็รอติดตามกันด้วยนะครับก็จบแล้วครับเดี๋ยวนี้กับการ battle นะครับของ Buddy Fight นะเป็น part แรกเย่เย่ปรบมือ
อาจจะ
ปรบมือ
อาจจะเอื่อยไปนิดนึง ก็ขออภัยด้วยเพราะว่า
ขออภัยครับ เพราะว่าไอ้ไรเทมันเสียเวลานอนดีกว่า แล้วก็
มัน combo มันไล่เยอะ
โอเคนะครับผมนะ ก็จบแล้วครับ คลิปนี้ชอบไลค์แชร์ subscribe ครับไม่ชอบ dislike และ Delta Review Fanpage นะครับ ขึ้นมานะจ้าไปกดติดตามมันได้ แล้วก็เรามีอีกเพจหนึ่งนะ รีลงเกี่ยวกับพวก Buddyfight ด้วยแหละ ในเพจนั้นก็คืออยากทำอะไรทำ by Delta Review ขึ้นมาเลยจ้า นะครับผมแล้วก็ติดตามทั้งสองเพจนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วขอลาไปก่อน
สวัสดีครับแป๊บนึงนะ ขออนุญาตแทรกก่อน
สวัสดี
ใครอยากได้ deck list ของไลเทหรือมังกรสุริยันนะผมขอได้นะ
นะฮะผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็น deck review ให้นะจ๊ะบ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เข้าไปปิดเลย
ยูไอ้เบ้า